เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปรีวิวตัวละครของ2คู่หูนะครับ2พี่น้องจากจักรวาลที่6ก็คือ Caulifla เขียวแล้วก็ kale แดงนะครับก็2คู่หูเนี่ยครับเป็นตัวละครที่ได้ EZA ไปแล้วในเซิร์ฟเวอร์ GB ซึ่งได้แค่เซิร์ฟเวอร์ GB ด้วยเพราะว่าเป็นกิจกรรมของ Global Exclusive นั่นเองดังนั้นเนี่ยตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ Japan ยังไม่ได้นะนี่คือเราเบ่งได้เลยว่าทีมจักรวาล 6 ของเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะเก่งกว่าเซิร์ฟเวอร์เขาแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เขาอ่ะทีมจักรวาล 7 เขาเก่งกว่า <laughs> สลับเซิร์ฟเวอร์กันก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบยังไม่ได้ฟาร์มเหรียญ EZA หรือว่ายังไม่ได้อัพ EZA เนี่ยไอตัวพวกเนี้ยไอตัวละครที่มันได้ EZA ตามขึ้นมาในเซตเนี้ยไม่ต้องไปหาเหรียญ EZA เพิ่มนะเพราะว่าไอที่มันได้ EZA ยกเซตเนี่ยมันใช้เหรียญจากด่านเคฟ่านะครับแต่ว่าคุณเนี่ยไม่ต้องไปฟาร์มเหรียญจากด่านเคฟ่าซ้ำเพราะว่ารู้สึกว่านะมันจะมีแจกจาก mission มาให้ถ้าคุณทำ EZA เคฟ่าแดงเสร็จเนี่ยมันจะแจกเหรียญ EZA ที่เหลือให้ครบเซตเลยเอาไว้ในการ EZA ตัวละครที่มันได้ EZA เหมือนกันน่ะเช่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยพวกวาดอนอะไรเงี้ยมันจะให้เหรียญมาครบเลยเว้ยดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ทำ EZA ก็นะครับทำแค่เคฟ่าพอเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนคนในช่องผมที่ว่าทักมาบอกผมว่าคือแบบฟาร์มเคฟ่าไปแล้วแล้วก็ไปฟาร์มเหรียญด่านมันซ้ำเพื่อจะแบบไม่ต้องมาเสียเวลาเพิ่มไงจะได้แบบทำทีเดียวครบทุกตี้เลยอย่างเงี้ยทำตัวที่เหลือได้ครบเลยก็เลยฟาร์มด่านมันซ้ำทั้งที่ว่ามันแจก mission เพิ่มมาให้แล้วครบเซตไงก็เลยเสียเวลาฟรีเลยนะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาแบบนั้น <laughs> มีตัวอย่างมีเคสตัวอย่างไปแล้วนะครับผมโอเคมากลับมาเข้าเรื่องกับคลิปของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองอ่านความสามารถของ2พี่น้องคู่นี้ดีกว่าว่าหลังจากการ EZA เนี่ยเป็นยังไงเพราะว่า2คนเนี่ยเคยเป็นอดีตที่ว่าแบบโคตรจ้าบเลยเพราะว่าเป็นคู่ที่ว่าเล่นคู่กันแล้วแบบสบายมากอย่างตัวคารีก็คือหลบ 100% ที่เป็นไม้เด็ดไม้ดวงของสมัยนั้นเอาไว้ช่วยผ่านได้หลายด่านเช่นด่าน EZA Bully อะไรเงี้ยเจอพวกเพียวไซย่าเนี่ยเจ๊แกจะแพรวพราวมากนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มดูความสามารถกันเลยนะครับ เริ่มจากคารี่เขียวนะครับเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายก็เป็นการ stack ATK Defense เหมือนกับของเก่าเลย stack ATK Defense 20 แล้วก็ Greatly Lower Defense ศัตรูที่เป็นของใหม่ก็คือน่าจะลด Defense ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมแหละซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับเพราะว่าด่านสมัยนี้ก็รู้กันนะฮะโอเคต่อมาความสามารถ passive หลัง EZA จะมีการตั้งต้นนะครับ ATK Defense ถึง 160% ตั้งต้นมากกว่าเดิมแล้ว แล้วก็มีการบวก ATK Defense กับโอกาสในการหลบเนี่ยบวก 8% ต่อจำนวนตัวละครที่อยู่ใน cat ของจักรวาลที่ 6 หรือว่าแปปปี้แกลที่อยู่ในทีมนะครับผมต่อมาก็คือจะมีการหลบ 100% อันนี้คือความสามารถเรารู้กันดีอยู่แล้วจะสามารถหลบ 100% หากเจอศัตรูที่อยู่ใน cat ของเพียวไซย่าหรือว่า Universal Saga อันนี้คือความสามารถที่แบบเราจำได้ขึ้นใจนะเจอด่านไหนที่เป็นเพียวไซย่าเนี่ยแค่หยิบเจ๊แกไปเล่นเนี่ยคือสบายเลยสล็อตฟรี1ช่องนะครับเพราะมันหลบ 100% นั่นเองตรงนี้คือเด็ดดวงนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยไอความสามารถต่อไปเนี่ยจะเริ่มเป็นของใหม่แล้วนะครับเป็นของใหม่กับของ buff เพิ่มขึ้นมา ก็คือต่อมานะฮะ Caulifla เขียวจะสามารถ support all ally ATK บวก 16%เป็นเวลา 2 turn sup ข้าม turn มาอีกแล้ว จะ support ได้ 2 turn นะครับหลังจากที่คาริเขียวเนี่ยทำการหลบการโจมตีไปแล้วครบ 6 ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้ เมื่อมีตัวละครที่อยู่ในทีมจักรวาลที่ 6 เนี่ยอยู่ในทีม 6 ตัวหรือมากกว่า ก็คือบังคับเล่นในทีมจักรวาล 6 ถึงสามารถที่จะได้ไอการ sup ข้าม turn ได้ เพราะถ้ามีตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับจักรวาล 6 อยู่ในทีมเนี่ยก็คืออดเลยนะครับไม่สามารถที่จะ sup ข้าม turn ได้ตรงนี้แน่นอนนะแล้วก็ความสามารถต่อมาก็คือมันจะมีการบวก ATK อีก 160% แล้วก็ตีเบิ้ลท่าไม้ตายแน่นอน 100% หากมีตัวละครที่ชื่อว่า kale นะครับโจมตีใน turn เดียวกัน ก็คือนั่นแหละมันออกแบบให้เล่นคู่กับตัวละครที่ชื่อว่า kale จะเป็น kale ตัวไหนก็ได้นะขอแค่ชื่อว่า kale ก็พอจะเป็นตัวละครอย่าง LR นี้ก็ได้คือแบบ LR เนี่ยมันคือ LR kale กับ Caulifla แต่ว่าแค่มีชื่อว่า kale อ่ะก็สามารถ run passive ได้แล้วนะครับดังนั้นก็คือคงไม่ได้ยากมากเพราะว่าทีมจักรวาล6นี่คือแบบมีแค่2คนเนี้ยมีร่างฟิวชั่นกับร่าง2คนนี้แหละ kale กับคาริแค่นั้นมันจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า2คนเนี้ยเป็นส่วนใหญ่ในทีมจักรวาลที่6นะครับผม สรุปของตัวคาริเขียวก็คือในด้านการหลบเนี่ยน่าจะหลบเท่าเดิมไหมโอกาสในการหลบก็เหมือนเดิมแต่ว่าที่มัน buff เข้ามาน่าจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ damage defense ซะมากกว่า damage น่าจะแรงขึ้นหลายเท่าต่อให้มัน stack เหมือนเดิมก็จริงนะแต่ว่าน่าจะเปิดมาเนี่ยยิงหลัก4ล้านได้เลยง่ายๆนะซึ่งผมก็มองว่าก็คงจะโอเคมากแล้วสำหรับ4ล้านที่ว่ามีเบิ้ลการันตีตามมาให้ ถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับ kale นะครับซึ่งเราก็ต้องควรเล่นคู่กับ kale อยู่แล้วอย่างที่บอกกันมันคือแบบเกิดมาเล่นคู่ด้วยกันน่ะเกิดมาอยู่ด้วยกันตัวติดกันจากกันไปไม่ได้ทีนี้ มาลองดูตรงส่วนของตัว kale บ้างดีกว่าสำหรับอีโมโตจังนะฮะน้องสาวของเขา kale แดง EZA นะครับต้องบอกว่าผมมี kale แค่1เส้นทางนะก็อาจจะไม่ได้เดือดเท่ากับคาริเขียวมั้งแต่ก็ไม่แน่นะเพราะเปอร์เซ็นต์ของไอ้เจ้า kale มันบวกเยอะกว่านะครับมาดูกันท่าไม้ตายของ kale แดงเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยกับตัวของคาริเขียวนะก็คือการ stack ATK Defense 20 แล้วก็ Greatly Lower Defense เหมือนกันทุกกระบวนท่านะครับต่อมาความสามารถ passive ของ kale แดงจะมีการตั้งต้นนะครับ ATK Defense บวก 160% เหมือนกันแล้วก็ต่อมาจะมีการบวก ATK Defense 16% กับโอกาสในการ Critical บวก 6% นะครับต่อตัวละครที่อยู่ในแคทของเพียวไซย่าแล้วก็แปปปี้แกลที่อยู่ในทีมนะตรงนี้ก็คือสังเกตว่าเปอร์เซ็นต์ในการบวกตามตัวละครที่ว่ามาเนี่ยมันจะบวกเยอะกว่าเพราะว่าถ้าเป็นคาริเขียวเนี่ยบวกแค่ 8% ATK Defense แต่ว่า kale นี่คือบวกถึง 16% เลยทีเดียวก็คือจะเดือดกว่าในด้านของเปอร์เซ็นต์ต่างๆตรงนี้นะฮะ ความสามารถต่อมาก็คืออย่างรู้กันนะครับ kale เป็นสายตีเบิ้ลแต่ว่าคาริเป็นสายพิ้วสายหลบดังนั้นก็คือเวลา kale เจอกับตัวละครที่มันอยู่ใน เพียวไซย่าหรือว่า Universe Zero Saga เนี่ย kale จะสามารถตีเบิ้ลไม้ตายได้เลย 100% นะครับถ้าเจอตรง cat ที่ว่ามาเนี่ยเบิ้ลแน่ๆ1ครั้งตามมาจากตัวของ kale แดงนะครับและ kale แดงก็จะมีเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งตามมาเช่นกันเป็นเบิ้ลไม้ตาย 100% นะครับหากว่า มีตัวละครทั้งหมด6ตัวเนี่ยที่อยู่ในทีมที่อยู่ใน cat ของจักรวาลที่6ก็ยิ่งบังคับให้เล่นในทีมจักรวาล6เข้าไปใหญ่เพราะว่าเล่นในทีมจักรวาล6เนี่ยสามารถเบิ้ลซ้ำอีกรอบได้ ดังนั้นก็หมายความว่า kale แดงถ้าเจอตัวตรง cat แล้วก็เล่นในทีมจักรวาลที่6เนี่ย kale แดงสามารถตีไม้ตายได้3ครั้งต่อ turn แน่ๆก็คือจาก passive 2ครั้งแล้วก็จากใน turn 1ครั้งแล้วก็ความสามารถต่อมาสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่า kale นะครับมีตัวละครที่ชื่อว่า Caulifla โจมตี turn เดียวกันเนี่ย kale จะสามารถได้รับ buff เพิ่มขึ้นมาก็คือ buff ในการบวก ATK Defense 160% แล้วก็ติดการ์ด All Attack นะครับพอมีพี่สาวแล้วคือเก่งขึ้นเยอะเลยนะฮะถ้าเป็นคาริเขียวเนี่ยมี kale ใน turn เดียวกันไอตัวคาริจะได้แค่การตีเบิ้ลใช่ไหมตีเบิ้ลแล้วก็อะไรวะอ้าวจำไม่ได้ซะแล้วกูปลาทองสมองครอบงำนี่ไงถ้าเป็นคาริจะได้แค่ไอตัวเลข damage 160% ไม่ได้ defense เพิ่มนะแต่ว่า kale แดงเนี่ย kale แดงพอมีคาริเขียวนะฮะได้ทั้งการ์ดได้ทั้ง ATK Defense 160% ผมถึงบอกไงว่าเปอร์เซ็นต์ ATK Defense ของ kale แดงอ่ะจะเดือดกว่าแต่กลับกันก็คือในด้านความพิ้วอ่ะตัวคาริเขียวได้ไปมากกว่าเต็มๆเลยนะครับคือ2คนเนี้ยมันเป็น2สายไง kale เน้นสายแบบบุกโจมตีเลย fighter ได้ทั้งถึกได้ทั้งแรงนะครับมีเบิ้ลการันตีมาให้แต่ว่าถ้าเป็นคาริก็คือเน้นหลบหลบเก่งปุ๊บก็ได้นั่นอีกได้พลังในการ support ให้ทีมแล้วก็ยิ่งตีเยอะก็ยิ่งเก่งประมาณเดียวกันนะครับหลักๆก็คือสิ่งที่เหมือนกันก็คือต้องเล่นคู่กันใช่ไหมเล่นคู่กันมีเบิ้ลเหมือนกัน stack เหมือนกันถ้ามันเจอด่านตรง cat อะยังไงคาริเขียวก็คือตัวละครช่องหนึ่งอยู่แล้วล็อกช่องหนึ่งเลยมันหลบ 100% แต่ถ้าเจอด่านไหนที่ว่าไม่ตรง cat เนี่ยก็อาจจะให้ kale ไปแทงก็ได้แต่ว่าไม่รู้ว่า defense จะพอหรือเปล่าแต่อย่างน้อย kale มีการ์ดไงก็ไม่รู้อ่ะต้องลองเล่นดูนะครับผมประมาณนี้สำหรับความสามารถของ2คน2สาว EZA จากทีมจักรวาลที่6ต้องบอกเลยว่า2คนนี้เนี่ยน่าจะทำให้ทีมจักรวาล6ไปไกลขึ้นเยอะนะ คือแค่มีเคฟ้าแดง EZA ก็ว่าทำให้ทีมเก่งขึ้นเยอะแล้วแหละแต่ว่าพอมีลูกทีมที่เป็นได้ EZA เพิ่มอ่ะ มันก็ยิ่งไปไกลกว่าเดิมไงก็เดี๋ยวมาลองดูว่าประสิทธิภาพในการเล่นจริงจะเป็นยังไงนะครับส่วนเรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยผมก็มองว่าทั้ง2คนเลยนะอัพคีนำเบิ้ลตามน่าจะ work เพราะว่า2คนเนี่ยมีการตีเบิ้ลให้อยู่แล้วนะครับมีเบิ้ลมาให้ถี่อยู่แล้วโดยเฉพาะของตัว kale นะครับ ซึ่ง critical เนี่ยถามว่ามีไหมคารี่เขียวโอกาสคิเหมือนจะไม่มีมั้ง แต่ว่า kale มีโอกาสคิมาให้ ซึ่งโอกาสคิของ kale เนี่ยมันบวกมาแค่แบบ 6% ต่อตัวละครที่กล่าวมา ผมมองว่ามันก็คงจะไม่ได้ติดกันง่ายขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าอัพคีนำไปเลยคีนำเบิ้ลตาม เพราะว่าถ้าเรามีเบิ้ลเฉลี่ยสักเวล10กว่าๆเงี้ย14 15 มันก็น่าจะลุ้นในการติดได้แล้วแหละ เพราะส่วนใหญ่ก็คือมันจะเบิ้ลแบบเบิ้ลจาก passive บ่อยอยู่แล้วไง คารี่เขียวก็มีเบิ้ลการันตีมาให้อยู่แล้วตอนเล่นกับ kale นะครับ ไอส่วนใหญ่แล้วก็คือเราเน้นแบบเฉลี่ยดีกว่า อย่างที่ผมอัพเนี่ย อย่างดาวลุงคารี่เนี่ยผมอัพคี20 แล้วก็เบิ้ล16 แค่นี้ก็คือมันก็ใกล้เคียงกันแล้วไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไรมากมาย ก็แบบพอๆกันทั้งคู่แหละนะ ส่วน kale แดงเนี่ยผมมีแค่หนึ่งเส้นทางก็เลยอาจจะไม่ได้แบบมีการเฉลี่ยมากก็เลยเน้นคีไปเลยคี19 กับเบิ้ลเวล3เนี่ย <laughs> เบิ้ลอย่างน้อยนะครับ ถ้าผมมี 2 เส้นทางหรือว่าดาวลุงเนี่ยผมคงไปหา skill off ใส่เบิ้ลเพิ่มสักเวล10 กว่าเลยครับ ให้มันแบบไล่เลี่ยกันได้หน่อยนึงประมาณนี้สำหรับเรื่องการอัพเส้นทาง โอเคทุกคนมาลองเล่นกันกับด่านของ 8 ปีนะ จะได้เจอตัวละครตรงแคทก็คือแคทเพียวไซย่านั่นเองนะฮะ Let's go ครับผม มาครับ พร้อมหรือยังปะทะกับนักรบแห่งจักรวาลที่ 7 ในช่วงเวลาอดีต จากภาค Z นะ จะได้ไม่เห็นด้วยว่าทีมจักรวาล 6 ตอนเนี้ยคร่าวๆเป็นยังไงบ้างแล้ว อันนี้แบบจัดแบบฟูๆนะ แต่ว่า จะบอกฟูไม่ก็ไม่ฟูเท่าไหร่ เพราะว่าผู้นำผมมันไม่ได้นำ 200% ไง มันได้แค่ประมาณ 170% นั่นแหละฮะ ไม่ได้มีคิวฟ้าก็ต้องทำใจไป คิวฟ้านี่คือเป็นตัวละครสำคัญไปเลยเพราะว่า เป็นผู้นำให้ทีมจักรวาล 6 ได้ 200% แค่คนเดียวใช่ปะ kale ฟ้าเนี่ยนะก็นั่นแหละครับ ใครมี kale ฟ้าก็ดีใจด้วยนะครับ คุณมีตัวละครที่หุ้นขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้ไอเทมป้องกันด้วยแล้วกันนะ ผมไม่มั่นใจเลยว่าตัวด้านหลังมันจะแทงกันไหวเนาะ เพราะว่า ผมว่าทีมจักรวาล 6อะ ตัวละครแทงช่องหนึ่งมันมีแหละ อย่างไอพวกคารี่เขียวเล่นได้ แล้วก็ไอตัวโบตะมาเกตะใช่ไหมอันนั้นก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้ปั้นไงผม <laughs> ยังไม่ได้ฟาร์มเหรียญ EZA ให้มันก็เลยไม่ได้เอามาใช้อะถ้าผมปั้นมาผมเอามาใช้แหละ จะได้เล่นช่องหนึ่งสบายๆไว้ใจได้หน่อย แต่แบบในกรณีทีมแบบเนี้ยคงต้องใช้เวลาบิวอัพสักหน่อยนะ เธอแรกอาจยังไม่สุดนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่อะมันเป็นสาย stack กับรอเก่งในช่วงแบบ หลังจาก turn แรกก่อนอะ เคฟ้าก็ต้องแปลงร่างไอเคฟ้าแดงต้องรอแปลงร่างเพื่อเก่งเต็มที่ไง เปิดมามันเก่งมันก็เก่งแต่มันก็โดนดักหน้าไม่ได้ครับ พวก LR kale คาริก็ต้อง stack อะไรไปก่อน stack ATK Defense ไปก่อนนะ เนี่ยโดนอัดเข้าแล้วครับ ไม่หลบด้วย มีโอกาสในการหลบไม่ใช่เหรอ ไปแล้วคู่หูภาค Z กับคู่หูจักรวาล 6ปะทะกัน 270,000 จุกๆนะ แต่ก็ยังรอดมาได้ครับ เกือบตุย เขายังรอดมาได้ นั่นแหละ คืออย่างไอตัวคู่หูให้เราทำคลิปในวันนี้ก็ต้อง stack นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเปิดมาไอตัวเลข defense จะเท่าไหร่กันต้องรอดู turn หน้าเลยครับ คือส่วนใหญ่อ่ะมันจะ stack หมดเลย ตัวที่เป็นช่องหนึ่งจริงๆก็คือไอตัวโบตะมาเกตะอะไรมั้งไม่ต้องอะไรมากมายน่าจะมีการ์ดเปิดมาสบายๆเลย เพราะผมก็คิดไม่ออกแล้วว่าตัวช่องหนึ่งดีๆมีตัวอะไรนอกจากไอโบตะมาเกตะบ้างกับคาริเขียว เพราะคาริเขียวมันก็ต้องเจอตัวตรงขัดได้นะถึงสามารถหลบได้เปอร์เซ็นต์ไม่งั้นมันเอาชัวร์ไม่ได้นะครับมา เดี๋ยวเราเล่นใหม่แป๊บนึง พูดอยู่แม่งตายไม่ไหวว่าไอเคฟ้าเหลืองมันเก่าแล้วอะเมื่อกี้ผมเก็บบอลให้นางมันน้อยได้ไงได้แค่2ลูกก็เลยโดนเตะตายอยู่แล้วไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับมาครับรอบนี้ถือว่าเปิดมาดีสำหรับ turn แรกเลยนะฮะที่เราพลาดไปเมื่อกี้อันนี้มาแก้มือกันใหม่ บอกแล้วว่าผมอัดไม่ทันนะแต่ว่าวาดอสม่วงนี่คือแบบของดีมาก วาดอสม่วงโคตรแจ่มเพราะว่าแม่งเปลี่ยนบอลลุงให้ทีมได้ใช่ไหมไอ้พวกตัวละครต้องเก็บบอลเยอะอย่างเคฟ้าแดงอ่ะได้ผลเต็มๆเลยแล้วนอกจากมันจะเปลี่ยนบอลได้มันเอาตัวรอดได้ดีด้วยคือหลบอ่ะมันหลบเกสแชนมีโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ว่าถ้ามันหลบได้1ครั้งเนี่ย ATK Defense มันเพิ่มนะครับแล้วหลังจากที่วาดอสยิงไม้ตายอ่ะเขาได้ ATK Defense อีก 100% ด้วยนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ไม้ตายคือ Massive Raise ATK Defense เว้ยแล้ว Defense หลังยิงมันจะเยอะมากๆเลยนะครับก็เลยเนี่ยมาแวะพูดถึงความดีงามของเจ๊แกหน่อยแต่จริงๆผมคงไม่ได้ทำคลิปนะขอบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่า คงทำแค่คู่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปทำคลิปตัวอื่นยังมีแผนอยากทำคลิปหลายตัวเหมือนกันไอคลิป LR เทียนจินทางฟ้าเนี่ยอยากทำแต่ว่า นั่นแหละครับ ไอพวก9ปีมันเล่นงานผมหนักหน่อยอ่ะก็เลยไม่ได้หาเวลามาทำกันบ่อยเดี๋ยวรอคลิปนี้จบน่าจะได้ทำแล้วนะมาเข้าสู่คลิปของเราสักทีหนึ่งกับคู่หูพี่น้องนะครับเอาล่ะครับ defense ตั้งต้นจะเห็นได้ว่าตัวของ kale แดงจะมากกว่าแน่นอนขนาดผมมี kale แดงแค่1ทางแล้วก็คารี่เขียวดาวลุงนะแต่ว่าความแตกต่างระหว่างเปอร์เซ็นต์ ATK Defense เนี่ยยังไง kale แดงก็เยอะกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกอะ ATK Defense จากมีตัวละครตรง cat ก็บวกเยอะกว่านะตาม cat ที่ว่ามาบวกให้เยอะกว่าแล้วก็พอมีพี่สาวใน turn ก็คือได้ ATK Defense อีก 160% ยังไงก็คือ Defense มันจะมากกว่าอยู่แล้วซึ่งแบบ 270,000 มีการ์ดผมว่าเฟี้ยวนะ เฟี้ยวเลยนะครับแต่ได้เฟี้ยวกว่าก็คือถ้าเกิดว่าคุณเจอด่านเทียวไซย่ายังไงโอเน่จังก็เฟี้ยวกว่าเพราะแม่งหลบ 100% เว้ย ดังนั้นก็คือแบบคือตัวละครช่องหนึ่งอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครที่ว่าต้องถึกเสมอไปขอแค่ผิวเหมือนไอตัวคารี่เขียวก็พอเว้ยถ้ามันผิวพออ่ะไม่มีใครตีโดนอ่ะก็เล่นช่องหนึ่งได้เช่นแบบนี้นะครับจุ๊บปุ๊บหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล damage 4.7 ล้านแบบไม่มี sup เปิดมาดอกแรก ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่ามันก็เป็นสาย stack นะแต่ว่าอาจจะ stack น้อยนะครับเด้งมาทีละแบบ100,000อย่างเงี้ย470,000เป็น480,000เอ้ย4.7 ล้านเป็น4.8 ล้านเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เด้งมาเยอะมาก kale แดง4.3 ล้านนะครับ เข้าใจแหละ1เส้นทาง ถ้าเกิดว่าดาวลุงเท่ากันเนี่ย kale แดงน่าจะดันไปหลัก5ล้านได้เลยนะ แล้วยิ่งอัพลิงก์10น่าจะไกลกว่านี้นะครับ แบบดาวลุงลิงก์10ทั้งคู่อ่ะ ถ้าเป็นดาวลุงลิงก์10ทั้งคู่ผมว่าคาริเขียวก็ทำหลัก5ล้านเปิดมาได้แต่ว่า kale แดงจะเดือดกว่านั้น kale แดงอาจจะเปิดมายิง5ล้านกว่าอย่างนี้นะคือหลังจาก EZA น่าทำลิงก์10มากเลยอะ ผมว่ามันน่าทำตั้งแต่ก่อน EZA แล้วแต่ว่าผมไม่ได้ทำเฉยๆหลัง EZA คือน่าปั้นลิงก์10มากเนี่ยจะได้ทำให้แบบว่า buff ทีมจักรวาล6แบบเดือดๆไปเลยให้มันแบบ ATK Defense แน่นๆไปนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันยังแอบไม่สุดเท่าไหร่อ่ะแต่นี่ก็ถือว่าดีนะที่ว่ามันยิงหลัก4ล้าน5ล้านแล้วแบบมีเบิ้ลการันตีมาให้อ่ะไอ kale แดงอ่ะเบิ้ลไม้ตาย2รอบแน่ๆมันจะไม่ดีได้ยังไงท่านผู้ชม นะ เมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้คาริเขียวหลบไปแล้ว3ครั้ง เราต้องนับด้วยว่ามันหลบไปกี่ครั้งเพราะว่าถ้ามันหลบครบ6ครั้งเนี่ยมัน support ได้ไง เหลือแค่กลับมาใหม่แล้วก็หลบอีก3ครั้งก็จะได้ support แล้วนะครับไม่รู้ว่าไอการหลบครบ6ครั้งเนี่ยหลังจากหลบครบเสร็จแล้ว6ครั้งมันจะ support ใน turn ทันทีเลยหรือเปล่าหรือว่า support หลังจากวนกลับมาใหม่แต่ถ้าให้เดาน่าจะ support ทันทีนะเพราะเขาไม่ได้เขียนว่าหลังจากกลับมาหรืออะไรอ่ะก็คือน่าจะหลบเสร็จปุ๊บ6ครั้ง support เพิ่มเลยอะไรประมาณนั้นน่าจะเจ๋งมากๆเดี๋ยวรอดูกัน turn หน้านะครับต้องมาลองดูกัน turn หน้าว่า turn หน้ามันพอหลบครบ6ครั้งเสร็จแล้วอ่ะมันจะ support เด้งเลยไหม มันมีวิธีดูอยู่เว้ยก็คือดูว่าไอ้ตัวเลข damage ตั้งต้นอ่ะมันเพิ่มหรือเปล่าถ้าตัวเลข damage ตั้งต้นมันเพิ่มก็คือน่าจะ support ใน turn นั่นแหละ นะครับแต่ตอนนี้กูใกล้ตายแล้ว ชิบหาย เลือดจะหมดหลอดแล้วว่ะ <laughs> การปรับตัวเพื่อการอยู่รอดจะรอดปะวะเชี่ย ไอคิวฟ้าแทงได้อยู่แล้วครับแต่ว่า turn หน้าคือสองคู่หูสองสาวอ่ะน่าจะเป็นคู่หูที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจมากนะ ต่อให้ turn นี้เราจะเจ็บปวดแค่ไหนอ่ะแต่ผมเชื่อว่าคิวฟ้ารอดอยู่แล้วแล้วก็ turn หน้าเราคงจะรอดได้เพราะว่าคู่หูสองสาว มันสบายใจตรงที่ว่าเราเจอตัวละครตรง cat ไง ถ้าเราไม่ได้เจอในพวกด่านเพียวไซย่าอย่างเงี้ยด่านอื่นเช่นพวกด่านเลโซนแกมมาแอนดรอยเนี่ยมันจะหลบไม่ได้ 100% มันก็จะไม่ชัวร์นะครับแต่มันก็หมายความว่ามันจะหลบไม่ได้นะมันหลบได้แต่ว่ามันจะไม่ชัวร์เฉยๆเว้ย ก็เลยนั่นแหละผมเลยคิดว่า พอเราเจอพวกเนี้ยมันสบายใจกว่าเยอะมากไงแต่พอไม่เจอก็คือมันจะเสี่ยงมันจะคนละเรื่องกันเลยเว้ยแต่พออย่างเงี้ยเราแบบ easy เลยเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่โดนโจมตีแน่นอนนะครับยังไงมันก็คือแบบมันแบบเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหลบแบบดิจิตอลอยู่แล้วอะยังไงก็มันก็ไม่โดนแตะตัวแล้วบวกกับ kale แดงที่ว่าหลังยิงมันก็แบบ หลังจากผ่านไป1 turn อะ kale แดง defense 430,000อะครับ หลังจากมันตีไม่ตายไป3ครั้งอะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไงมันต้องใช้เวลาบิวไปก่อนสัก turn นึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยเก่งเต็มที่ดู kale แดงดิ1เส้นทาง defense 430,000แล้วมีการ์ดนะครับ ต่อให้จะเล่นช่อง2หรือช่องอะไรมันก็คงจะโดนตีไม่เข้าเลยครับผมสามารถย้าย kale แดงเนี่ย ไปเล่นช่อง1ก็ได้แต่ผมไม่เอาเพราะว่าอย่างรู้กัน หลบแบบดิจิตอลเจ๋งกว่า จัดไปครับผมมาเล่นกันต่อเลย แต่ข้อเสียก็คือ2คนเนี่ยมันบังคับเล่น role เดียวกันไงก็ต้องบังคับเลยว่า2คนเนี่ย เป็นล็อก role และ1 role ดังนั้นก็คือ มันจะ ไอพวกตัวละคร role ที่ต้องเล่น role หลักอยู่นานๆอย่างเคฟ้าแดงแปลงร่างก็ต้อง เล่นช่อง3แน่ๆเพราะว่า2คนเนี่ยมันจะแยกออกจากกันก็ไม่ได้ไง ต้องอยู่ด้วยกันนะครับค่อยเก่งกันแบบเต็มที่เนี่ยตี5ล้านและคารี่เขียวนะ5ล้าน2รอบมันก็ไม่เบานะ แล้วรอบ3มาจากกระดานนะครับเป็น5ล้าน3ถ้ามันคิดกันสักหน่อยคงจะแรงมากๆเพราะมันยิงหลัก15ล้านแล้วนะตอนเนี้ย แล้วก็หลบไปอ่ะ ATK เด้งปะ นี่ไง ATK เด้งโอเคมันซับใน turn ทันทีเลยนะฮะ kale แดง5ล้าน5เป็นการยิง5ล้าน5ที่ว่ามีติดเบิ้ลตามมาแน่นอนอีก2ครั้งครับ ยังไงก็เจ๋งแล้วยิ่งตีก็ยิ่งแรงขึ้นนะ สองสาวนี่คือแบบพลังของพี่น้องของจริงอ่ะพลังของแบบ โอ้โห คือต่อให้มัน stack ATK Defense 20 นะแต่ว่าหลัง EZA stat มันเยอะขึ้นไง stat มันเยอะขึ้นเปอร์เซ็นต์หลัง EZA มันมากขึ้นเนี่ยมันก็จะไปไกลเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะบวกน้อยนะครับ มันก็จะต่างจากตอนก่อน EZA อย่างเห็นได้ชัดเลยนะเว้ยเพราะว่ามันเด้งแบบมันเด้งเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับเรื่องของพลังป้องกันน่ะดู kale แดงเป็นตัวอย่างดิ kale แดงแม่ง defense แม่งไม่รู้ว่าจะเด้งไปไกลขนาดไหนเหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเด้งไปไกลอย่างนั้นอ่ะมันเด้งไปไกลมากเลยอ่ะ kale แดงอ่ะ มา turn นี้เราจะรอดหรือเปล่าต้องใช้ที่ป้องกันนะครับไม่ใช้ไม่ได้ครับผม ไม่งั้นพี่น้องจะอยู่ไม่รอดนะฮะ พี่น้องของข้า จงปรับตัวเพื่อการอยู่รอด เคฟ้านี่แบบเอาจริงไม่ต้องเก็บบอลเหลืองก็ได้ใช่ปะเก็บบอลอะไรก็ได้ใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะเก็บบอลเหลืองมาได้แค่ไอ้นั่น ATK บวกเพิ่ม เก็บอะไรก็ได้ขอให้เก็บเยอะไว้ก่อนเพื่อเอา defense ให้มันเยอะขึ้น ซึ่งก็นะ อ่ะจัดไป ขโมยบอลฟ้า LR kale คาริไปแล้วกัน บอลฟ้าของเจ้านะข้าขอไปแล้วกัน เอาละครับทุกคน อาจจะตายได้จริงๆอ่ะเพราะว่า defense มันน้อยกันไง ผมกลัวตายตรงนี้แหละเคฟ้าเหลืองอ่ะดังนั้นก็ขอทุกคนใน turn นี้นะครับโอ้โหเปิดมาไม่สวยเลยเปิดมาก็โดนเตะอัดหน้าอีกแล้ววาดอสไม่โชว์หลบแล้ววะ ไม่พิวเหมือนรอบก่อนๆเลยอ่ะ โอ้โหอีกดอกแล้วเหรอ <laughs> ไม่เอาอย่างนี้ที่ เอาละเคฟ้าเหลืองจงหลบจงหลบสักหนึ่งรอบก็จะเฟี้ยวเลยนะ จงปรับตัวเพื่อการอยู่รอดจงหลบ เบิ้ลไม้ตายก็ได้ ลบ ลบไอ้สัตว์ <laughs> โอเค kale คาลิฟ้าความหวังของหมู่บ้าน จงปรับตัวเพื่อการอยู่รอดจงหลบการโจมตีทั้งหมดด้านหลังนั้นให้ได้ เอาจริงมันมีโอกาสหลบเยอะใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิดนะมันหลบได้ใช่ปะล่ะ มันควรจะหลบสักดอก2ดอกละมั้งมันควรจะหลบหน่อยละกันนะหลบเฮ้อะขอร้อง เอาว่ะเบิ้ลทีว่ะ เบิ้ลทีก็ค่อยชื่นใจหน่อยเพราะมันจะได้ defense เด้งนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็คือขอให้หลบบ่อยไว้ก่อนนะยิ่งหลบบ่อยเยอะยิ่งสบายใจกว่าเดิมหลบหลบ เฮ้ยโดนเตะไม่เข้าโอเครอดแล้ว โดนเตะธรรมดาเข้ามาหลัก10โอเคกูรอดแล้วกูปล่อยตัวให้เลยครับสบายใจแล้วล่ะเอาละมาแล้วรอบนี้ Caulifla กลับมาได้กด active รออะไรกันอยู่นะครับก็ไปกันเลยสิวะ มา ปั๊บนี่ Caulifla ก็โผล่มาเอาจริง Caulifla นี่ก็เก่งอยู่แล้วนะเพียงแค่ว่าทีมไม่ได้เก่งตามไงเพิ่งมาเก่งตอนนี้แหละทีมจักรวาล 6อ่ะ ตอนนี้นะครับ defense ของ kale แดงอยู่ที่600,000แล้วคือแม่งไปไกลมากอ่ะแล้วกลับกันคาริเขียวก็400,000นะคู่นี้แม่งเอาเรื่องจัดอ่ะ ผมบอกแล้วว่าคู่นี้ไม่ได้ต่างกับคู่ของโดคังเฟสแกมมา1แกมมา2เลยเว้ย มันแบบคือกันเลยนะเว้ย ต่อให้2คนเนี้ยเป็นตัวละครข้างตู้ก็จริงอ่ะแต่ว่าหลังจากการ EZA อ่ะ stat มันเยอะขึ้นแล้วความสามารถ passive มันก็เดือดด้วยคือในด้านการแบบเป็นสายป้องกันสายตั้งรับคือ the best เลยเว้ย2คู่เนี้ยสบายใจได้เลยครับเป็น rotation ที่ว่าพอคุณเห็น2คนนี้อยู่มาแล้วอ่ะคุณก็จะแบบ ค่อยโล่งใจขึ้นหน่อยแล้วล่ะ <laughs> เพราะแบบ defense เยอะเหลือเกินครับ kale แดง600,000เนี่ยแล้วเก็บบอลแดงเมื่อกี้คือแบบเลือดเด้งฟรีๆ จุกๆกันไปครับมา ก็ ยิงตีเยอะอย่างที่บอกไปเนาะเป็นตัวละคร stack นะฮะ ยิงตีบ่อยก็ยิงไปเรื่อยๆครับ 5,400,000แล้วคารี่เขียว แต่รู้สึกไม่ค่อยจะเห็นมันคีเท่าไหร่นะ ผมใส่คี20จากเส้นทางไม่คีเท่าไหร่เลยวะเนี่ย มันไม่ค่อยยอมคีเลยทุกคนผมว่ามันแปลกๆหรือเปล่าคี20เลยนะเว้ย ที่ผ่านมาไม่ค่อยติดเลยฮะ kale แดง5,200,000แล้วอันนี้เบาลงน่าจะเพราะเรื่องของอะไรวะ <coughs> ไม่ขาดมาลิงก์หนึ่งไม่ก็ไม่ได้ผล support จากคารี่เขียวมั้ง แต่ยังไงก็แล้วแต่5 ล้าน3รอบก็ยังคงเฟี้ยวอยู่ดีเนี่ยก็เด้งไปเรื่อยๆนะครับ ตกต่อ turn หนึ่งก็คือยิงประมาณ15ล้านทั้ง2คนน่ะ ต่อ1 turn นะ15ล้านแน่ๆนะครับ10ล้าน15ล้านแน่ๆไอ kale แดงอ่ะ15ล้านแน่ๆแต่ว่าคารี่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจะติดเบิ้ลจากเส้นทางตามหรือเปล่าแค่นั้น kale ฟ้านี่6.8 ล้านใช่ไหมเมื่อกี้ ใส่เข้าไปครับติดเบิ้ลก็แรงขึ้นเป็น7.2 ล้าน ท่าไม้ตายถือว่าสวยนะผมชอบภาพท่าไม้ตายมากเลยอะภาพสีมันดูเข้มๆดี ไม่รู้สิรู้สึกแบบว่าชอบไม้ตายมันเนี่ย เท่เหมือนกัน นะครับติดเบิ้ลรัวๆเลย เอาเรื่องอยู่นะ ยังไม่หยุดเบิ้ลว่ะเอาว่ะ จำความสามารถไม่ค่อยได้และไอ kale ล่างแปลงมาเนี่ยทำคลิปไปนานแล้วไงผมจำไม่ได้แล้วทำคลิปยืมเพื่อนด้วย นะครับ แล้วแบบโอ้โหเมื่อกี้คือไม่ได้โดนตีก่อนว่า kale ฟ้าแปลงร่างก็โดนตีก่อนเพื่อแรงขึ้นด้วย เมื่อกี้หลังโดนตี kale ฟ้า damage เด้งไป10ล้านเลยอะ kale ฟ้าไม่อย่างเก่งเลยว่ะ ทำไม Caulifla เก่งขนาดนั้นวะ โอเคมา ตอนนี้ผมหมด item ไปแล้วนะครับแต่ว่าเรามีเซอร์เวียนะครับเรามีผู้กอบกู้อย่างเคฟ้าแดง แล้วได้เปลี่ยนบอลก่อนด้วยจัดไปดีครับ มา เปลี่ยนบอลเสร็จปุ๊บก็รออะไรก็รออะไรก็โชว์ไปสิแต่ผมคิดว่า damage ไม่น่าพอในการฆ่าได้ป่าวะ ต่อให้มันจะยิง20ล้านเหมือนในคลิปรีวิวก็ตามนะยิง20ล้านก็ตามแต่ผมว่าอาจจะไม่พอฆ่าปะ16ล้าน damage ไม่พอแน่ๆเลย รอบนี้คือมันไม่ได้ลิงก์พวกแบบ phase battle มั้งแล้วก็ผมน่าจะไม่ได้ stack ให้มันบ่อยขนาดนั้นอะแต่ก็มีหวังเหมือนกันนะ <laughs> คือต่อให้มันยิงหลัก10ล้านนะแต่ว่าเคฟ้าแดงแม่งเบิ้ลการันตีไงก็เลยแบบแอบหวังได้ครับแม่งเบิ้ลยังเก่ง อ่ะอีกรอบหนึ่ง18ล้าน จัดเข้าไป มีลุ้นจากเส้นทางได้นะเว้ย จะมาอีกรอบหรือเปล่าเพื่อน ใส่อัดเข้าไปนุ่มๆอีกรอบหนึ่งเฮ้ย เซอร์เวียของจริงว่ะ เคฟ้าแดงผู้กอบกู้นะครับแห่งทีมจักรวาลที่6 Let's go ต่อยเข้าไป ย่า damage ทะลวงโลกมาก คือต้องบอกว่าด่านนี้ไม่ใช่ว่าจะแบบ defense น้อยๆนะมันก็ถึกอยู่นะ ด้วยความที่ว่ามันก็ชนะทางสีนะครับ แต่ต่อให้เมื่อกี้เราไม่ได้ชนะทางสีมันนะแล้วก็มี active ที่มันชนะสีได้อย่างเงี้ยไงก็เลยแบบนั่นแหละตีเข้าสบายๆครับเรียบร้อยเคฟ้าเหลืองปิด job เรียบร้อยตอนนี้ผมว่ารอแค่ไอตัวเคฟ้าเขียวแปลงร่างให้ได้ EZA เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันน่าจะเอามาเติมเต็มให้กับทีมได้ดีเลยเพราะว่าเป็นถัง E ด้วยแต่เอาจริงไอตัว วาดอสก็เป็นถัง E ได้นะแต่มันจะฮิลได้ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเคฟ้าเขียวได้ EZA เพิ่มอ่ะทีมเนี่ยสมบูรณ์แบบเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เก่งอีกนานแค่ไหนคือตอนนี้มันเก่งไหมมันเก่งเลยนะครับแต่ว่า ไม่รู้สิ ยังไงก็คือพวกทีมอื่นทีมจักรวาล7อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเดือดกว่าอยู่แล้วอ่ะ คือมันอาจจะแบบเป็นทีมที่ว่าเน้นเอาชัวร์ซะมากกว่าอย่างคู่หูนี่แหละครับเอาชัวร์มากๆเลยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นทีมที่แบบ damage แรงตั้งแต่ตอนแรกอ่ะมันใช้เวลาหน่อยนึงนะสังเกตว่าแต่ละตัวละครในทีมมันเองอ่ะมันจะไม่ได้เดือดตั้งแต่แรกไงมันต้องเน้นแปลงร่างก่อนเคฟ้าแดงเดือดมากก็จริงแต่ว่าต้องแปลงร่างนะครับไอ้สองคู่นี้ก็ต้อง stack ไปก่อน stack สัก turn 2 turn เนี่ยเดือดจริงแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแล้วก็ LR ก็ต้อง stack เหมือนกัน นะครับคือสังเกตได้ว่ามันอย่างที่บอกอ่ะมันใช้เวลาส่วนหนึ่งเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะเปิดมาเดือดกันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าทีมจักรวาล6ก็คือมองว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากในสมัยนี้นะเพราะว่าเก่งขึ้นเยอะอยู่ที่ว่าคุณมีทีมคุณมีตัวละครครบหรือเปล่าคุณมีหน้าตาตัวละครในการใส่ครบเซต full team ไหมถ้าคุณจัดทีมมัน full team ได้ทีมมันจะเก่งมากนะถ้าผมมี kale ฟ้านะผมจะเอามาแทนเคฟ้าเหลืองเว้ยแล้วก็เอาเคฟ้าเป็นผู้นำแทนอย่างเงี้ยจะ work มากๆเลยเว้ย ทีมมันจะสมบูรณ์แบบมากอ่ะ นะฮะนั่นแหละครับนี่ก็คือความสามารถของสองสาวหลังจากการ EZA นะถือว่า สบายเก่งขึ้นเยอะเลยแต่เดิมก็เป็นอย่างนี้แหละหลักการการเล่นเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกอย่างเพียงแค่ว่า EZA มาเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เก่งขึ้นนั่นแหละแล้วเก่งขึ้นมาเยอะเลย stack turn เดียว defense kale แม่ง400,000อะแล้วมีการ์ดอะ400,000มีการ์ดผ่านไป turn หนึ่ง600,000มีการ์ดแล้วผ่านไปอีก turn หนึ่งกูว่าแม่งไปหลักล้านเกือบล้านได้เลยแล้วมีการ์ดอะคือแม่งจะแบบเป็นตัวละครที่ว่าก้าวกระโดดได้ไวมากๆนะครับก็คือโคตรเก่งโคตรจ้าบนะโอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครมีความเห็นยังไงกับตัวละคร2คนนี้มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ